ปืด <laughs> นี่ทีก้าหิวนมหรือเปล่า นมถั่วเนี่ย ให้หนูขอบคุณค่ะแม่ นมยี่ห้อนี้หนูไม่เคยแพ้เลยลูก เพราะนมยี่ห้อนี้ยี่ห้อดีในเมืองโทก้า ดีที่สุดแล้วในเมืองโทก้า อ่ะเอาสตรอเบอรี่ไปด้วย แล้วก็เอาบลูเบอรี่ไป ไปนั่งกินด้วยนะ <laughs> ค่ะแม่ Taste so good มากเลยค่ะ แม่ดีใจนะที่หนูชอบนมยี่ห้อนี้เนี่ย โอ๊ยคันจังเลยอะโอ๊ยคันนู่นคันนี้คันหน้าหนูคัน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  โอ๊ยคัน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 ไปหมดแล้ว โอ๊ยฮอทิก้าเป็นอะไร ฮอทิก้าเป็นอะไร หนูคันค่ะคันแขนมากเลยดูสิ เอาทิก้าได้ทาครีมบ้างหรือเปล่า ไม่ได้ทาเลยค่ะ แล้วแม่บอกให้แล้วไงว่าให้ทา ก็ครีมมันหมดนี่คะฮอครีมมันหมดแล้วเหรอ มาดูสิคะแม่ โอเคลูก เนี่ยค่ะครีมหมดแล้ว ต้องเอาไปทิ้งแล้วล่ะค่ะ ได้เลยลูก เอาไปทิ้งนะ แล้วผ้าเช็ดตัวก็ ขาดด้วยค่ะ เอาเหรอลูก <sighs> ทิก้าเป็นอะไรเนี่ย ทิก้าขำคนเดียวกับแม่เนี่ยนะ ถ้าครีมหมดต้องเอาไปทิ้ง แล้วถ้าผ้าเช็ดตัวขาดหนูต้องเอาไปทิ้งใช่ไหมล่ะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวลูกอย่าเพิ่งทิ้ง วางไว้ก่อนวางไว้ก่อน วางไว้ตรงนี้ เดี๋ยวแม่จะไปทำอย่างอื่นก่อนนะ ขาดแล้วเหรอ ใช่ค่ะที่เหลือก็เป็นของแม่กับของพี่นิชา หรอ ทีก้าแบบครีมหมด แล้วก็ ผ้าเช็ดตัวของทีก้าเนี่ยก็ขาดจะด้วย นึกไอเดียอะไรออกแล้ว เมื่อวานนะฉันเห็นเดินตอนที่สอนหารีโมทน่ะเดินไปแวบๆอะเหมือนวับไปแวบๆเห็นร้านหนึ่งเป็นร้านแบบขายสบู่ขายครีมแล้วก็ขายผ้าเช็ดตัวร้านใหม่เลยน่าตื่นเต้นสุดๆนั้นไปบอกทิก้ากับแม่ดีกว่าทิก้ากับแม่ค่ะทิก้ากับแม่ค่ะ ฮะอะไรเหรอลูก หนูมีที่ใหม่แล้วค่ะที่อะไรอ่ะ หนูมีร้านใหม่ค่ะลูกเปิดเองด้วยเหรอไม่ใช่ร้านของหนูค่ะ มันเป็นร้านหนึ่งร้านอะไรร้านหนึ่งอ๋อก็หนูกำลังจะเล่าอยู่ไงคะมันเป็นร้านขายสบู่ขายครีมแล้วก็ขายผ้าเช็ดตัว แล้วสบู่อร่อยไหมคะพี่ โหทีก้ามันกินไม่ได้นะน้องมันเป็นสบู่เอาไว้อาบน้ำตอนนี้ทีก้าหิวนึกอะไรก็เป็นของกิน เฮ้ยทีก้านี่ ก็ดีนะก็ดีเพราะว่าสบู่ของแม่น่ะ แม่ก็อยากซื้อมาเพิ่มเพราะว่าสบู่แม่มันแบบ มันเกือบจะหมดแล้วน่ะ ก็คือใกล้จะหมดใช่ไหมคะ ใช่ลูกใช่ลูกงั้นเราไปซื้อกันไหมคะได้เลยลูก วันนี้แอบอู้งาน ไม่มาดูดฝุ่นแต่เรา มา ลดพุงซะหน่อยช่วงนี้กำลังอ้วนเลย ว้าวดูครีมนี่สิแน่ น่ารักสุดๆสบู่ยี่ห้อนี้แหละที่ฉันกำลังหาโหเขาบอกว่าใช้ดี 100% อุ๊ยน่ารักจังเลย happy มานี่ก็น่ารักมากเลย คุณคะคุณกำลังจะเมาเล่นกระต่ายหรือว่าจะซื้อสบู่ กันแน่คะอ๋อซื้อสบู่ค่ะซื้อสบู่ค่ะ หนึ่งสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณจะมาซื้ออะไรเหรอคะแล้วร้านนี้มีขายอะไรบ้างคะส้มตำไก่ย่างมีอะไรบ้างคะ เฮ้ยพี่นิชามาถึงก็กวนเขาเลยนะนี่มันเป็นร้านอะไรพี่รู้หรือเปล่าเนี่ย ร้านสบู่ร้านครีมแล้วก็ร้าน ผ้าเช็ดตัวไงคะคุณเนี่ยก็มาเซลดิฉันอีกแล้วนะคะ ค่ะ เชิญซื้อได้ทางซ้ายทางขวาเลยนะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะทางซ้ายตรงนี้น่ะค่ะมันเดินไม่ได้ค่ะมันเป็นทางตันค่ะอ๋อค่ะดิฉันก็งงซ้ายขวาเหมือนกันค่ะ ค่ะ อ๋อพี่นิชานี่ ลูกเรา เอาพิชา เอาหวัดดีนิชา นี่เธอถือกระต่ายมาด้วยเหรอร้านนี้เอาสัตว์เลี้ยงมาได้ด้วยเหรอใช่ข้างหน้าร้านเขาก็แปะป้ายชื่อไว้ นี่อุ๊ยแฮปปี้น่ารักจังเลยนี่ตัวมอร์นิ่ง อุ๊ยก็น่ารักเหมือนกัน พี่สองคนคะเราจะมาคุยกันหรือว่าเราจะมาซื้อของกันคะ อ๋อซื้อของกันจ้า โอเคค่ะ งั้นฉันขอซื้อของกันนะได้วันนี้เธอจะมาซื้ออะไรเหรอ อ๋อพอดีฉันจะไปซื้อสบู่น่ะ หรอเหมือนกันเลย แล้วฉันก็ซื้อ หลายอย่างตรงนี้คือสบู่เหรอใช่มันก็เขียนว่าโซฟนี่ อ๋อ ตรงนี้มี1แถม1ด้วยนะ จริงเหรอ buy one get one เอาไหมคะแม่ ได้เลยจ้ะลูกเอาไป buy one get one ก็เอาไป2 อัน โอเค buy one get one เอาไป1ชุดก็แล้วกัน ได้ค่ะ อู้ buy one get one หนูขอเอาหนึ่งชุดเหมือนกัน โอ้โห น้องโรซ่าคะมีเหมือนกันเลย มาซื้ออะไรอีกน้อง อย่าหนูมาค่ะ นี่ทิก้าเธอจะไปทำอะไร ไปซื้ออันนี้อ่านว่าอะไร towel อ๋อ มันคือผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดตัวมีเท่าไหร่ล่ะ นี่เด็กๆ ผ้าเช็ดตัวมีที่ไหนเรามีแต่ผ้าเช็ดตัว เอ็หนูลืมค่ะ นี่หนูอยากเอาอันนี้เอาน้อง หยิบมาแล้วเหรอเนี่ย ใช่แล้วค่ะ งั้นเราไปครีมกันไหม ได้เลยค่ะ ครีมอยู่ทางไหน อะไรน้องไปทางนี้ ลูกนี่มาเร็ว บอกครีมนี้ดูดีสุดๆ เอาเพื่อน ไม่รอกันบ้างเลย จ่ายตังค์นะคะ ตรงนี้มี buy one get one ไหมอะมีนี่น้อง อุ๊ย อันนี้คืออะไรอะมันเขียนว่าโลชั่นแสดงว่ามันคือครีม ถูกช่องค่ะ ถูกต้อง <laughs> เอาครีมไปกี่อันดี แล้วแต่หนูเลย เอาไปประมาณ2อันพอ ได้เลยจ้ะไปจ่ายตังค์กันเถอะ วันนี้พี่พกตังค์มาด้วยนะ แต่ไม่ได้พกบัตรเครดิต ว้าพี่นิชาเขาวางแบบผ้าเช็ดตัวอย่างสวยอะ่ะ ใช่แล้วนะ มารีบซื้อแล้วก็รีบกลับ เราจะได้ไปลองใช้ดูยี่ห้อนี้กำลังดี มาจ่ายตังค์ได้เลยค่ะ ค่ะ มาแล้วค่ะทีก้ามาแอบป้ายทำไมเนี่ย นี่ค่ะ โอเคค่ะ ทั้งหมดกี่บาทแล้วคะ100 บาทค่ะ อุ๊ย ชึบ เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ถือแค่นี้แหละ ไปจ่ายตังค์กันเถอะ เอาทุกคนตอนนี้หมดเวลาแล้วนะคะ นั้นก็สำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยค่ะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะ กดกระดิ่งด้วยค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ถ้าใครอยากให้นิชาทำคลิปเรื่องอะไรสามารถคอมเมนต์ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ เมื่อไรแม่กับลูกจะมาสักทีเนี่ย ออกกำลังกายจนเหนื่อยแล้ว